ก่อนอื่นเลยเพื่อรับชมวิดีโอที่น่าสนใจและยอดเยี่ยมมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ช่องของเราตอนนี้มาทำความรู้จักกับ Toyota Hilux ใหม่ปี 2026 กันอย่างใกล้ชิดว่ารถกระบะระดับตำนานคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง Toyota Hilux ปี 2026 ยังคงสานต่อชื่อเสียงด้านความอึดถึกทนพร้อมการปรับโฉมภายนอกให้ดูดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่กว้างและโดดเด่น ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบใหม่ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งบนท้องถนน ฝากระโปรงหน้าที่ดูบึกบึนซุ้มล้อที่ชัดเจนและกันชนดีไซน์ใหม่ช่วยตอกย้ำความเป็นรถลุยอย่างแท้จริง พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่และสีตัวถังใหม่ที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux ใหม่ปี 2026 มุ่งเน้นการพัฒนาเครื่องยนต์ให้ทรงพลังและทนทานมากยิ่งขึ้น โดยคาดว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินรุ่นปรับปรุงใหม่ รวมถึงเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงเหมาะสำหรับการลากจูงและการขับขี่แบบออฟโรด การส่งกำลังทำได้อย่างนุ่มนวลไม่ว่าจะขับบนทางเรียบหรือเส้นทางทุรกันดาร เมื่อทำงานร่วมกับระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อขั้นสูง Hilux ปี 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่มีความสามารถรอบด้านที่สุดในตลาด ด้านความประหยัดน้ำมันก็ได้รับการพัฒนาเช่นกัน ด้วยการปรับปรุงเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังทำให้ Toyota Hilux ปี 2026 มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการทำงานหนัก โดยไม่ลดทอนสมรรถนะการขับขี่ โตโยต้าคาดว่าจะนำเสนอ Hilux ปี 2026 ในหลายระดับการตกแต่งเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่เน้นการใช้งานเชิงพาณิชย์ รุ่นกลางที่เพิ่มความสะดวกสบาย ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ออฟโรดและวัสดุตกแต่งระดับพรีเมียม ด้านราคาคาดว่าจะยังคงแข่งขันได้ในกลุ่มรถกระบะขนาดกลาง พร้อมความคุ้มค่าในระยะยาวตามแบบฉบับของโตโยต้า ภายในห้องโดยสารของ Hilux ใหม่ปี 2026 ดูทันสมัยและนั่งสบายมากขึ้นแผงคอนโซลออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายและเน้นผู้ขับขี่เป็นหลัก มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน วัสดุภายในคุณภาพดีขึ้นเบาะนั่งนุ่มสบายขึ้น และการเก็บเสียงที่ดีขึ้นช่วยให้การเดินทางไกลผ่อนคลายยิ่งขึ้น ในรุ่นสูงอาจมาพร้อมระบบปรับอากาศแบบแยกโซน หน้าจอแสดงผลดิจิทัลระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง และรายละเอียดตกแต่งภายในที่หรูหรามากขึ้น สรุปแล้ว Toyota Hilux ใหม่ปี 2026 คือรถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง สมรรถนะและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว เหมาะทั้งสำหรับงานหนักการลุยเส้นทางออฟโรดและการใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยดีไซน์ที่สดใหม่ความประหยัดที่ดีขึ้น และภายในที่อัปเกรด Hilux ปี 2026 ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดในโลก ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์คุณภาพแบบนี้ในครั้งต่อไป